ก็เกรงใจว่าเราจะแบบกินยาแล้วง่วงไงตอนนี้เจอสองขนาดเลยยาง่วง แต่ก็ยังไหวอยู่เดินได้อยู่ เดินได้เดินได้ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ยากดไฮไลท์แล้วใช่ไหม ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อพัฒน์พงศ์พัฒน์พงศ์พัฒน์พงศ์ยามเช้านะ ย่านี่ สวยไหมข้างหลังสวย ไป ช่วยหมาช่วยหมาครับผม ขอบคุณหมาน้อง น้องหยุด ไปลาว่าไป ไปลาว่าไปไปไป แล้วเขาขายพวงมาลัยนี่สวยไหม นี่20 บาทก็มีเขาทำสวยนะ ตึกนี้ตึก สีลม อะไรนะเดี๋ยวก่อน มีชื่ออีกแล้ว พาเดินลาว เราไม่ซื้อของเขาเราธงชาติไทย ธงชาติไทยมี3 สี โอ้รถเยอะแฮะ ข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนน รถตู้จอด จอด ดูทางม้าลายอย่างใหญ่เลย เขาทำให้ความปลอดภัย ความปลอดภัย24ใช่ละมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ร้านนี้มีผลไม้สด ผลไม้สด ร้านนี้มีไก่ทอด หมูยอมีเผือก ของกินน่าอร่อยนะ ไปต่อ ซอยพัฒน์พงศ์ หิวกล้วยปิ้ง <laughs> แอนดี้หิวกล้วยปิ้ง แอนดี้หิวกล้วยปิ้ง น่ากินไหมของปลอมไหมเนี่ย แต่สวย เดี๋ยวพาไปแลเดี๋ยวพาไปแล เดี๋ยวพาแอนดี้พานุ้ยไปแล เดี๋ยวพาปูยุทธไปแล พาน้องอ้ำไปแลของกินของกินขนมถ้วยขนมถ้วย ถ้วยเล็กๆน่ารักนะถ้วยเล็กๆ20 บาทนี่ ขนมถ้วยขนมถ้วย ไปอีกแล้วย่ากาแฟเครื่องดื่มทุกรายการเพิ่มแก้วละ5 บาท ตรงนี้ปกติมันจะมีอาหารเจมาวันเช้าวันจันทร์แต่เมื่อวานเราไม่ว่างมา วันนี้จะเหลืออะไรให้เรากินไหม ไปแล้วที่ อันนี้ Happy Day Grill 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 เป็นพวกขนมปังปิ้ง ปังปิ้งขนมปังปิ้ง ปังปิ้งขนมปังปิ้ง ปิ้งใหม่ๆเลยร้อนๆร้อนๆ กินอะไร นี่ โจ๊กข้าวต้มแล้วครบ สีลม โจ๊กหมูเกาเหลาหมู อุ้ยกล้วยนี่สวยอ่ะ กล้วยกล้วยกล้วย ลูกชิ้น ผัดวุ้นเส้น ขนมจีบ วันนี้คนไม่มุงวันนี้คนไม่มุง หมูทอด นี่บับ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 เคบับเคบับ น่ากินเนาะ น่ากินไหมน่ากินเนาะ ปลารอดปลารอด ไก่ทอดหาดใหญ่อยู่ฝั่งนู้น นี่ขนมจีนขนมจีนเจออีกเจ้านึง นี่ไงร้านผัก ร้านผักร้านผักร้านผัก ว่า